20 something.
Oh, you need one.
Yeah, we do my hair like this.
Yeah.
ก็คือแบบโชว์หัวร้านของเรา
Come back up. I'll go and get your tea.
โอเค พี่น้องค่ะ พ่อใหญ่กำลังไปทำ cup of tea ให้ค่อย ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ เราก็มาทักทายกันยามเย็น ที่แรกว่าจะนอนนะคะ แต่ไม่ได้นอนนะคะ พี่น้อง ไม่นอนเลยดีกว่า มาทักทายเพื่อนๆพี่ๆสุผู้สุคนด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ ไปต่อไปต่อนะคะ ไปกันต่อนะคะ เพื่อนๆ ไปกันต่อสไตล์เรานี่แหละ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะผ่านเข้ามาให้กำลังใจแม่สมศรีนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเด้อค่ะเด้อ Good evening guys. Good evening. กี่โมงกี่ยามมาเนาะที่นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ6 โมงแล้วหรือยัง เพราะว่ากำลังจะ6 โมง ค่อยนั่งเช็คนู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้อากาศดีดีด้วยค่ะ วันนี้อากาศดีมาก แบบแต่ว่าก็หนาวอยู่นะคะ Hi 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 everyone. Hello my friend. Hello my friend. Hello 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 guy. How are you? How are you guy? How are you? เละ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 ขอบคุณหลายๆมานะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาเท่านี้แม่สมศรีก็ดีใจมากแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ Thank you, thank you. I love your support. I love your support. ขอบคุณค่ะ ไปต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆสู้ผู้สู้คนเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจแม่สมศรีนะคะ เดี๋ยวพ่อใหญ่เอา cup of tea มาให้ แกก็จะมาเปิดเสียงทีวีนะคะ แม่สมศรีก็จะไม่ได้ดูนะคะ พี่น้องคะ นี่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะ Thank you, thank you everyone. Thank you for your support. Thank you for visit. Thank you guys. Thank you guys. How are you? You can drop your comment below if you want me to see who was with me. Thank you guys. Thank you. ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ Love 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 everyone. Love love everyone. ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ มาเท่านี้เราก็ดีใจมาก ๆ แล้ว ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องค่ะ ชีวิตยามเย็น ชีวิตยามเย็นของสมศรี ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ พี่น้อง ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจ แม่สมศรีก็ค่อยๆทำไป ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ เราไม่หมายนะคะว่าจะได้เยอะจะได้น้อย แต่ก็ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆสุผู้สุคนขอบคุณทุกๆท่านเลย ที่ต่างมีน้ำใจแวะเข้ามาเยี่ยมแม่สมศรีขอบคุณทั้ง 200 กว่าท่านนะคะ ที่แวะผ่านกันเข้ามาเป็นกำลัง